สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะกับ Channel พัน Little Girl ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาทำ One day vlog นั่นเองสำหรับ vlog ในคลิปนี้ก็จะเป็น vlog ปิดเทอมของน้ำพันนะคะเพราะว่าตอนนี้พันก็อยู่ในช่วงปิดเทอมเนาะก็เป็นปิดเทอมม หก เปิดมาก็จะเป็นม หกเทอมสองแล้วซึ่งแบบเร็วมากๆค่ะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าในช่วงปิดเทอมของน้ำพันเนี่ยน้ำพันจะไปไหนแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะก็สำหรับเช้านี้เราก็จะไปทำเล็บกันก่อนนะคะเพราะว่าช่วงปิดเทอมก็คือตาม step นะเราก็จะไปทำเล็บเพราะว่าเล็บก็คือดูดิโล้นมากเล็บแบบดูแบบไม่มีอะไรเลยนะคะเราก็เลยจะไปทำเล็บลายน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็พอทำเล็บเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปสยามนะคะก็จะไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาอะไรกินด้วยเนาะโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปร้านทำเล็บกันก่อนนะคะตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะสำหรับลายที่น้ำพันจะทำก็จะเป็นลายนี้เลยโอเคก็เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็ไปทำเล็บเสร็จแล้วนะคะนี่เลยลายน่ารักมากแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะไปสยามนะคะก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก็เดี๋ยวไปรอดูกันเนาะว่าเราจะกินอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวอยู่ที่karaked นะคะก็ตอนนี้ก็สั่งอาหารมาแล้วเดี๋ยวมาดูอาหารกันก็คือน่ากินมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Holly's Coffee นะคะก็คือมากินของหวานก็คือบิงซูนั่นเองนะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าสั่งเป็นอะไรนะคะนี่นะคะได้มาแล้วอันนี้ก็จะเป็นบิงซูถั่วแดงมีโมจิด้วยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ซื้อของหวานมากินด้วยเนาะ มันก็ซื้อมาเป็นนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไดฟุกุของร้านโตเกียวสวีทนะ ก็คือเป็นไดฟุกุที่อร่อยมากค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่ถั่วแดงนะทุกคน โอ้โหดูแป้ง อันนี้ซื้อไว้นานแล้วนะ มันก็เลยแบบว้าย คือแป้งเขามีความนุ่ม ถั่วแดงก็คือหวาน สตรอเบอรี่ก็เปรี้ยว แล้วมันก็ตัดกันแบบ ลงตัว อร่อยมาก อืม โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกันนะ ก็คือน้ำพันอะมีพัสดุที่สั่งไป แต่ว่ายังไม่ได้แกะนะคะ ก็มีทั้งหมดสามกล่อง ก็คืออยากแกะมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะ ก็คือจะบอกว่ามันเป็นพัสดุที่ดองไว้นานมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้แกะเพราะว่าอยากจะมาแกะในคลิปเนาะ ชวิง อันนี้ก็คือ blush on นั่นเอง เป็น blush on ของ Really by Red นะคะ อุ้ยน่ารักมาก ดูดิ แพ็กเกจเป็นรูปหัวใจแบบนี้ อุ้ยเข้ากับสีเล็บอยู่นะ เดี๋ยวมาดูสีกัน อ่ะ แกะไม่ออกอ่ะ แกะยังไงนี่ ชวิง อุ้ยสีน่ารักมาก คือสีมันเป็นแบบม่วงมากทุกคน อันนี้ก็คือเป็น blush on เนื้อครีมนะ เป็นสีม่วงแบบนี้เลย โห ม่วงมาก ม่วงมากเลยทุกคน พอทาไปที่แก้มเราก็ไม่ได้แบบแย่นะทุกคน สีก็คือน่ารักเลย เป็นสีม่วงที่แบบพี่สาวเกาหลีมากเลยอะ <laughs> มาต่อกันที่พัสดุที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะ ชวิง อันนี้จะเป็นอายไลเนอร์ของเปียนะคะอุ้ยเขียนง่ายนะทุกคน มันลื่นมากเลยอะ แล้วสีก็สวยนะ เป็นสีแบบสีน้ำตาลนะทุกคน มาถึงพัสดุสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น blush on อีกแล้วนะ คือช่วงนี้พันก็จะแบบสั่ง blush on มาเยอะ เพราะว่าน้ำพันมี plan ที่จะทำคลิปรีวิว blush on นะคะ ก็เลยลองสั่ง blush on มาใช้นะ แล้วก็แบบเลือกชิ้นที่ชอบมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ชิง อุ้ยสีน่ารักมาก สีชมพูน่ารักอะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็เป็น blush on เนื้อครีมเหมือนกันนะ ก็คือชอบเลยเดี๋ยวไปอยู่ใน favorite บัตรแน่นอนนะคะตัวนี้ โอเคก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปล้างหน้าแล้วก็ทาสกินแคร์แล้วนะคะ ก็คือในคลิปนี้น้ำพันจะมาทำ night skincare routine ให้ดูด้วยนะคะ ก็จะมาอัปเดตสกินแคร์ที่พันใช้ในช่วงนี้นะคะ จะบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบอยากแนะนำมาก เพราะว่าใช้แล้วคือหน้าคือดีขึ้นมากเลยทุกคน ก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างเนาะโอเคก็เดี๋ยวมาเริ่ม night skincare routine ของเราเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะ clean หน้าก่อนนะ น้ำพันก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย คือตัวเนี้ยดีมากๆเลยนะทุกคน อันนี้คือใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะ ก็คือเช็ดหน้าสะอาดมากนะคะ แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่าสิวไม่ค่อยขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขามี บี เอช เอ เนาะ ก็เลยแบบใช้แล้วก็ลดการอุดตันของสิวได้ด้วยนะคะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาร์กหน้านั่นเองนะ น้ำพันก็จะใช้เป็นมาร์กของบานูบากิตัวนี้เลย คือพันอาจจะมาร์กทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ก็คือจะใช้เป็นสูตรหน้าขาวอะทุกคน คือพันก็ใช้หมดไปแล้วนะ เจ็ด วัน แล้วก็อันนี้ก็ซื้อมามาร์กใหม่นะคะ แล้วเราก็มาร์กแบบนี้ไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปทำต๊อกบกกีมากิน เพราะว่าเราจะดูซีรีส์นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นต๊อกบกกีที่เราจะมาทำกัน เป็นต๊อกบกกีชีสที่แบบอร่อยมากเลยนะคะ อุ๊ยตกใจเงาตัวเอง <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต๊อกบกกีของเรา นี่น่ากินมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวถอดมาร์กออกเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราขอกินต่ออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลงสกินแคร์ต่อนะ ต่อมาเราก็จะมาลงสกินแคร์นะ ตัวแรกพันก็จะลงเป็นตัวนี้เลย อันนี้คือ Purikas นะคะ ก็คือเป็นยาแต้มแผลเป็น ซึ่งมันดีมากทุกคน อันนี้พันใช้ประมาณหลอดที่ สาม หรือ สี่นี่แหละ ต่อมาก็จะเป็น Clear Nose ซองสีเขียวอันนี้เลย คือเนี้ยใช้แล้วรู้สึกว่าเวลาเป็นสิวอะมันจะช่วยรักษาได้ดีมากๆเลยนะ ต่อไปก็จะเป็น Clear Nose ซองสีฟ้าแบบนี้เลย สุดท้ายเราก็จะทาเป็น sleeping mask นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็น night skincare routine ของเรานะทุกคน คือจะบอกว่าพอทา skincare เสร็จอะไรเสร็จก็คือเพิ่งนึกออกว่าลืมอาบน้ำค่ะทุกคน ก็คือทาสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลืมอาบน้ำ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ one day vlog หรือว่า vlog ช่วงปิดเทอมของน้ำพันนะ ปิดเทอมนี้ทุกคนไปไหนทำอะไรกันบ้างก็มาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้น้ำพันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe น้ำพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย